เฮ้ย
อืม
น้องทาซานเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย น้องวิน
ทาน
ทาซานเป็นไรอ่ะ
อืมทาน
ทำไมนอนอยู่ท่านั้นวะ <laughs> ดูน้องทาซานไปนอน น้องทาซานไปนอนบน ไอ้นี่ท่านฤาษี
บนหัว
ดูดิ ทาซาน
ทาน
อ๋อท่านฤาษีว่าอย่าเสียงดัง ท่านฤาษีว่าอย่าเสียงดังน้องทาซานนอน ทุกคนดู ดูน้องทาซานดิ น้องทาซานช่างกล้านอนนะแบบเนี้ย ดูเอ้ยทาซาน พี่แฟงว่าพอเหอะ
ทานนี่นะทาน
พี่แฟงว่าพอเหอะ สูงเกิน พี่แฟงว่าอันตรายว่ะ
เป็นสถานี โอ้ย
อันตรายนะพี่แฟงว่าอันตรายมากๆเลย
ทาน
ท่านฤาษีบอกให้ลงได้แล้ว แหม เดี๋ยวนี้นี่น้องทาซาน ดีขึ้นเยอะเลยฟังคำสั่งท่านฤาษีเยอะเลย ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนก็วันนี้ก็รู้สึกคิดถึงน้องทาซานกับพี่โยมนะครับผมก็เลยแบบ เดินทางมาอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าทาซานกับพี่โยมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะหลังจากที่เราไปเที่ยวหานะ ก่อนหน้านู้นนะฮะผมไปเที่ยวหา แล้วผมไปคนเดียวด้วยนะ แต่รอบนี้เนี่ยทุกคนนะโชคดีที่ผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยพาน้องวินมาด้วยนะครับทุกคน
ก็สำหรับจากช่องน้องเมย์คนเล็กพี่ครับผม
ก็วันนี้พาน้องวินมาเป็นเพื่อนผมนะครับผมเนื่องจากว่ารอบที่แล้วเนี่ยมาคนเดียวในป่าเนี่ย
ผม
มันไกลเหลือเกินเดินกลับคนเดียวมันก็ระแวงระแวงหน้าระแวงหลังหลายๆเรื่องเลยนะครับ
ใช่ ผม
วันนี้ก็ผมรู้สึกแบบ แปลกๆยังไงนะ ก็เลยแบบต้องมาหาน้องทาซานกับพี่ยมแล้วก็ท่านฤาษีนะฮะ
ใช่ไหมพี่ ผม
โอเคทุกคนถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมโอเค
โอเค
เดินทางกันต่อครับไป
ไปครับผม
โอเคครับทุกคนฮะตอนนี้เนี่ย เราต้องเดินอีกประมาณสัก1 กิโลนะน้องวินนะ
ได้เลย
พี่รู้สึก1 กิโลเนี่ยคือจะถึงละ แล้ววันนี้คืออุบิเหตุจัดๆเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เราไม่ได้เอาอะไรมาฝาก ทาซานกับพี่ยมเลย
ใช่
เพราะว่ามันรีบเร่งไงผมรู้สึกแบบแปลกแล้วก็อย่างช่วงนี้ก็ คือจะซื้อข้าวสารซื้ออะไรก็
โอ้ไกลเหมือนกันพี่
งบผมก็ยังไม่พอนะ
แล้วก็ไกลด้วยต่างหาก
ไกลเพราะรอบที่แล้วผมก็ซื้อ มาม่าเนี่ยกับปลากระป๋องเนี่ยมาไว้ให้ก็อย่างเยอะอยู่นะก็ไม่ได้นานหรอกเพิ่งผ่านมาวันสองวันนี้เอง ก็เลยมาอีกครั้งแค่นั้นอ่ะ
แต่ผมได้ดูคลิปพี่นี้เหมือนน้องน้ำตาลหิวจัดเลย
น้องทาซานหิวดิ อยู่กับท่านฤาษีแบบว่า อยู่กับท่านฤาษีเข้าใจว่าคือท่านฤาษีเนี่ยท่านก็แบบว่าสอนน้องสอนอะไรแบบนี้ว่าการใช้ชีวิตในป่าการอบรมสั่งสอนพี่โยมด้วยอ่ะ
ใช่
เพราะว่าพี่โยมมาเป็นคนที่ดื้ออะไรประมาณนี้น้องวินเข้าใจไหม
เข้าใจพี่
ถ้าพี่โยมดื้อปั๊บคือท่านฤาษีแกก็เก็บไว้ในใจไงนึกภาพอ่ะคือท่านฤาษีก็ไปสอนทีเดียวแบบเนี้ยให้สอนการหาของเองในป่าการใช้ชีวิตเองเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้องวินเข้าใจไหมตอนที่เขายังไม่เจอพี่เนี่ยคือเขาสามารถใช้ชีวิตกันเองได้ไง
อืม
พอเวลามาเจอพี่แบบเนี้ยพี่ก็เอาของไปฝากซื้อของไปฝากอะไรแบบเนี้ย
ก็เคยกิน
ท่านฤาษีก็บอกพี่วันนั้นอ่ะ เขาก็เลยกลับกลายเป็นหาไม่เป็นรอแต่พี่แฟรงค์มาให้อะไรแบบเนี้ย ก็ดีนะท่านฤาษีก็ ความคิดดีอยู่นะน้องวินพี่ว่า
ใช่ ก็อาจจะดิ้นเลยนะ วันนี้ก็บรรยากาศดีมาก
ร้อนๆเลยเที่ยงอย่างเงี้ย
ใช่
เที่ยงแบบนี้ร้อนจัดเลยอ่ะ
อืม
ก็น้องวินก็ผมสงสารน้องวินมากเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูโทรศัพท์ในการถ่ายคลิปน้องวินนะทุกคน นี่โทรศัพท์เขาก็ รู้สึกจะเก่านะพี่ๆคนไหนที่แบบ มีโทรศัพท์มือสองหรือว่าราคาถูกๆเนี่ยสามารถ ทักมาหาผมได้นะเดี๋ยวผมว่า จะ ให้น้องวินเนี่ยเก็บตังค์แล้วก็ซื้อนะทุกคนฮะ เพราะว่าสงสารน้องวินนะพอเวลาถ่ายคลิปอะโทรศัพท์เขาไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ
กลางคืนนี้ไม่ค่อยชัดเลยพี่
กลางคืนมองไม่เห็นเลยดีกว่า
ตอนเช้าพอได้เห็นอยู่
กลางคืนนี่กลางวันนี่กล้องน้องวินนี่พอได้นะกลางคืนนี่ต้องพอเลยดีกว่า
กลางคืนนี้ไม่เห็นอะไรเลย ว่าจะดิ้นอย่างอยู่
อุ๊ย
มาเป็น
ต้องมุด
มุดจริงๆ ไปเดินมาที่นี่ก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยดิ ไม่ใช่ว่าเดินใกล้ๆอะ <coughs> เอ็งคิดดูแล้วกันอะ กว่าเราจะได้แต่ละคลิปแล้วน้องวินเอ้ย โคตรเหนื่อยอะแล้วก็ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย ชอบดูดคลิปเราเอาไปลงเพจเอาไปลงนู่นลงนี่ PFC บางท่านก็เข้าใจผิดคิดว่าช่องเราเขาก็ไปดูไปกดไลค์กดแชร์ให้ พี่ละเครียดจริงๆไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไงเลยนะฮะ
พูดไม่ถูกนะ
พูดไม่ถูก ผมแค่อยากให้พี่ FC เนี่ย ที่ดูคลิป น้องแฟรงค์อยู่เนี่ย ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะทุกคนนะ สมัยนี้คือมิจฉาชีพเนี่ยคือแบบเขาทำงานสบายมากเลยนะฮะ ดูพวกเราดีกว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยโอ้โหต้องเดินในป่า ต้องเจออะไรบ้างก็ไม่รู้แต่เขาเนี่ยนั่งอยู่กับบ้านนั่งอยู่กับหน้าคอม เราลงคลิปปั๊บดูดคลิปเราไปลงในช่องเขาปุ๊บเลยอะ สบายจัดๆนะฮะ เนี่ยคนแบบเนี้ย ในสังคมเนี่ยเรามีเยอะ ทุกคนก็ระวังระวังกันหน่อยนะ ดูช่องไหนก็ดู ดูช่องไหนก็สังเกตพิจารณานะครับ ว่าช่องน้องแฟรงค์หรือว่าช่องน้องวิน ยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามช่องน้องวินด้วยนะ เพราะน้องวินก็ ช่วงนี้ก็ น้องจะถ่ายทำ วิดีโอเพื่อเก็บเงิน เรียนต่อในอนาคต นะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะทุกคน อุ้ย ใกล้ถึงแล้วน้องวิน อ๋อ
เหนื่อยเหนื่อยพี่นะ
เหนื่อยไหม ฮะ
เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยดิ พักเหนื่อยก่อน พัก เดี๋ยวพี่จะล้างหน้าก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยว ล้างหน้าไหมล่ะ เดินมาเหนื่อยๆแบบนี้อย่าเพิ่งล้างหัวนะล้างหน้าอย่างเดียวพอ
โอเค
มา สดชื่น
โอ้โห
สดชื่น สดชื่น
พอคลายร้อนได้อยู่นะ
คลายร้อนได้ดิไปกันต่อ ใกล้ถึงแล้วน้องวิน ใกล้ถึงแล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
สบายไหมน้องวิน
สบายพี่
สบายนะ
เออ
สบายดิ เป็นพี่พี่ก็ว่าสบายอ่ะ เงียบกริบ อ้าว เฮ้ย
อืม
น้องทศารเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย น้องวิน
สั้น
ซานเป็นไรอ่ะ
อืมก็สั้น
ทำไมนอนอยู่ท่านั้นวะ <laughs> ดูน้องทศารไปนอน น้องทศารไปนอนบน ไอ้นี่ท่านฤาษี
บนหัว
ดูดิ ทศาร
ซาน
อ๋อท่านฤาษีบอกอย่าเสียงดัง ท่านฤาษีบอกอย่าเสียงดังน้องทาซานนอน ทุกคนดู ดูน้องทาซานดิ น้องทาซานช่างกล้านอนนะแบบเนี้ย ทาซานครับ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทาน
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทาซานถึงไปนอนแบบเนี้ย
อาจารย์มานอนเล่น
ทาซานมานอนเล่น
จ้าจ้า
อะไรทำไมนอนบนคอท่านฤาษีล่ะ ดอนี่อาจารย์ไม่รู้นะก่อ
อาจารย์
แกมีเวลายังมีที่จะมี
อ๋ออาจารย์โดนไม่ดูไว้หรอ
จ้า
ท่านฤาษีบอกท่านฤาษีแบบ
อาจารย์ที่เราลงไปหาพี่แฟงก่อนนะจ๊ะ
เห็นว่าสงสารก็เลยให้มานอน ดูนอนคอท่านฤาษีดิ ทาซานแล้วพี่โยมไปไหนล่ะ
พี่โยมลงไปเอาของ
ลงไปเอาของที่ไหน
ที่บ้าน
อ้าวที่บ้าน
ใช่
ไม่เห็นพี่โยมไปหาพี่แฟรงค์เลย
ไม่พี่โยมขึ้นไปนอนวันเดียว
ขึ้นไปนอนวันเดียว
ใช่ไปนอนวันเดียว
อ้าว ไม่เห็นพี่โยมไปหาพี่แฟรงค์ที่บ้านเลย
พรุ่งนี้พี่โยมก็มาแล้ว
อะไรนะ
พรุ่งนี้พี่โยมก็มาแล้ว
พรุ่งนี้พี่โยมก็มา
ใช่
โอเคเดี๋ยวเย็นนี้แสดงว่าพี่แฟรงค์ต้องลงไปดูแล้วล่ะ เผื่อพี่แฟรงค์จะฝากของฝากอะไรมา
โอเค พอพี่โยมลงไปเอาของอยู่
พี่โยมลงไปเอาของ
ใช่เพราะคืนนี้เพราะพี่โยมกลับมาพรุ่งนี้
อ๋อแล้วหม้อเมื่อจานเจินที่พี่แฟรงค์เอาไว้ให้ไปไหนหมดแล้วล่ะ
อาจารย์ไว้ฝั่งนู้น
อ๋อทาซานไว้ฝั่งนู้น
อาจารย์ทำจากข้าวฝั่งนู้น
โอเค แล้วพวกมามุงมาม่าพี่แฟรงค์เอามาให้ยังเหลือไหม
เหลืออีกสองห่อ
เลยสองห่อ
เรื่องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวพี่แฟรงค์เนี่ย
อาจารย์สอนล้างหน้าก่อน
อะไรนะ
อาจารย์สอนล้างหน้า
ได้เลยจัดไปทาซานจะอาบน้ำเลยจะเล่นน้ำก็แล้วแต่เลย
ไม่ใช่อาจารย์ล้างหน้า
ทาซานล้างหน้า ทาซานเล่นน้ำเสร็จอย่างวันนี้
อาจารย์เล่นเสีย
อ๋อเล่นเสร็จแล้ว
นอนตื่น
อ๋อเพิ่งตื่น
ใช่
โอ้โหเที่ยงเที่ยงแบบนี้ ทาซานยังไม่อาบน้ำเหรออ๋ออาบไปแล้วเหรอ
อาบแล้ว
โอ้โหเสียดาย
แต่อาจารย์นอน อาจารย์นอนจับสบาย
อ๋อนอนหลับสบายดอกกีท่าก่อนให้ลึกดับภาษาเรือบ่
กว่าแต่นี่ก็
ทาฤาษีบอกว่าเป็นไงบ้าง เห็นแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างเด็กพวกนี้ผมบอกว่าก็โอเคนะ ก็เงียบก็ดีขึ้นไม่ค่อยสนละ เดี๋ยวนี้ทาซานไม่ได้ปีนต้นไม้อะไรแล้วหรอ
ไม่ปิด
ไม่ปีนแล้ว นิ่งขึ้นละ ท่านฤาษีสอนอะไรบ้างอ่ะ
เขาได้ที่สอนว่า อย่าทำหน่วยของ
อยากขโมยของ
ใช่
แล้วอะไรอีก
ทำดื้อทำชน
ฮะ อะไรนะ
ทำดื้อทำชน
ห้ามดื้อห้ามซน
ใช่
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่พี่แฟรงก์ก็สอนอยู่แล้วห้ามดื้อห้ามซนเนี่ย
จะนักกี้อาจจะตอบว่ามีป่ะ
อ๋อท่านฤาษีบอกว่าถ้าดื้อจะไม่ได้กินข้าวใช่ไหมทาซาน
ใช่
ดีมากท่านฤาษีสอนแบบนี้น้องวินว่าดีไหม
ดีพี่
ดีมากเลยพี่ว่าก็โอเคนะ ดีแล้วที่ท่านฤาษีสอนแบบเนี้ย
ใช่พอตอนตื่นตอนนั่งสมาธิ
อ๋อกลางคืนก็นั่งสมาธิ
ใช่พอนั่งเสร็จแล้วก็นอน
นั่งเสร็จแล้วก็นอน
ใช่ไม่
ดีมาก
มีการเล่นติ๊กตัก
อ๋อไม่มีการเล่นกิ๊กจัก
ใช่
และกลางวันเล่นได้ไหม
เล่นได้
กลางวันเล่นได้
ใช่
แต่กลางคืนเล่นไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ถูกต้อง มันต้องมีการสามรวมนะและถ้าฤาษีให้ได้ไปล่าสัตว์บ้างไหม
ไม่
อ๋อ
ไม่
ไม่มีการล่าสัตว์อะไรเลย อ้าว
แต่ต้องหาทุกภาคโพดไม้จีน
อ๋อพวกผักพวกหน่อไม้
ถ้าบ่ ใช่ถ้าบ่ทำเอาชีวิตเขา
อ๋อท่านฤาษีบอกห้ามเอาชีวิตเขา
ใช่
ดีมากตบมือน้องวิน นี่แหละน้องทาซานดีขึ้นแล้ว
ครับ
พี่แฟรงค์ว่าโอเคนะ
เอาสิละ
แต่พี่ยม
พี่ยมก็เลยต้องกลับไปเอาของที่บ้านเพราะเราล่าสัตว์ไม่ได้
ใช่พี่ยงก็กลับไปเอาของที่บ้าน ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่แฟรงค์นั่งพักนั่งอะไรก่อน
ใช่ ว่าสิครับ
เดี๋ยวพี่แฟรงค์ว่าพี่แฟรงค์จะลงไป กลับไปหาดูพี่ยมเนาะน้องวิน
ใช่พี่ใช่
พี่ยมก็อยู่ที่นู่นแหละ
อยู่ที่นู่นใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่ยมจะลงมาเล่นน้ำแบบน้องทาซานหรือเปล่า
น่าจะลงมานะช่วงเด่นๆใช่
ช่วงเย็นๆ อู้พี่แฟรงค์กลับไปก็น่าจะบ่ายโมงเย็นๆแล้วล่ะไปหาก็น่าจะมืดแล้วไม่ทันหรอกวันเนี้ย ทุกคนเดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศนะ แบบ ดีอะ ทาซานดื้อไหมทาซานอยู่เนี่ย อาจารย์อู้เลยอาจารย์นาเกะก่อ ได้ภาษาคืออะไร
เฮตอนนี้นากิอุดิใจเย็นนากิบะ
ท่านฤาษีบอกว่ามาใหม่ๆนี่ดื้อดื้อน่าดูแต่พอนานๆนี่เริ่มไม่ดื้อละเริ่มนิ่งละ ทาซานและพี่โยมมันนิ่งไหม
พี่ยมเหรอ
ล่าพัดดูกับเขาบอก
แล้วนี่
นาเกะเดีย
นากิเปลือบะ โจกือนี่
ทำไม
อ๋อ
ทำไมทำไมดื้อแล้วแต่เขาขี้เกียจ
อ๋อพี่โยมไม่ดื้อแล้วแต่พี่โยมขี้เกียจ
ใช่
พี่โยมนี่ประจำอยู่แล้วพี่แฟงว่า
<laughs>
กินก็เยอะแล้ว
โอ้ยนั่นเหมือนกล้วยไม้เลยอันนู้นอ่ะเหมือนกล้วยไม้อะต่อใหญ่เลยวะ
ไหน
ทาซานเห็นบ้างป่ะนั่นน่ะทาซานอยู่ทาซานปีนขึ้นไปอ่ะ ทาซานเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ใช่
นี่ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย พี่แฟรงค์สงสารทาซานทาซานผอมหมดแล้วอ่ะ ว่าไหมน้องวิน
มาพี่
น้องดูน้องทาซานดิ ผอมลงเยอะเลยอ่ะ
ใช่ พี่ยมนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
พี่ยมก็ไม่รู้เหมือนกัน และทาซานเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างอยู่รู้สึกดีไหมหรือว่าอยากกลับไปละ
ดี
อยู่ดี โอเคถ้าน้องทาซานว่าดีพี่แฟรงค์ก็ว่าดี พี่แฟรงค์อะยังไงก็ได้ ทาซานอยากกลับหรือว่าทาซานอยากอยู่พี่แฟรงค์ก็ให้ทาซานเลือกตัดสินใจเอาเองแล้วกัน
โอเค
เพราะว่าพี่แฟรงค์ไม่อยากจะห้ามความคิดใครความคิดมันนะ น้องวินนะ
ใช่
น้องวินอะไรอยากจะมีอะไรถามกับท่านฤาษีไหมเพราะว่าเริ่มเปิดเทอมเริ่มอะไรแล้ว
ก็ถ้าว่าเดือนนี้เป็นไงบ้างการเรียน
เดือนนี้
ใช่พี่
หรือว่าปีนี้
เดือนนี้ ก็เดือนเทอมสองเลย
เพื่อ แต่ภาษากับซิกว่าน่ะแต่ลาวิอาจารย์ก็มารู้แต่ในก็แก่อยู่แหละ
จ้านี่ เดี๋ยวบอลหรอ รู้ดิ
โอ้น้องวิน ท่านฤาษีบอกให้เองอะระวังนะเรื่องการเรียนอะมากๆเลยอะ เป็นไงบ้างเองรู้สึกไง
อืม ไม่รู้
รอบที่แล้วท่านฤาษีพูดไปตรงไหม
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่
ได้
ถือว่าตรงใช่ไหม
ตรงอยู่
รอบนี้เองก็ระวังท่านฤาษีบอก เรื่องการเรียนเรื่องอะไรแบบเนี้ยดอกบ่มุกบ่มือบ่ อาจารย์ชอก็บ่มือสิเนี่ย
เออเนี่ย ยากได้กะ
อ๋อน้องวินท่านฤาษีบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่าพี่
อันนี้พี่แฟรงก์ก็ไม่รู้นะท่านฤาษีพูดมาท่านฤาษีบอกว่าเองนี่ร้องไห้เพื่อผู้หญิงบ่อยใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs>
ร้องไห้เพื่อผู้หญิงบ่อยใช่ไหม
เออ
ยอมรับมา
ใช่
ใช่ไหมยอมรับร้องไห้เพื่อผู้หญิงบ่อยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เห็นไหมล่ะมีเยอะ ทุกคนน้องวินเนี่ยร้องไห้เพื่อผู้หญิงบ่อยนะ
เอาพี่ดูนะสถาน
อ้าวทาซานไปทำอะไรบนนู้นน่ะ น้องวินไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยเรื่องผู้หญิงเนี่ย เผาๆหน่อยนะ
เออดูน้องทาซาน
พี่แฟรงค์ว่า แบบนี้ท่านฤาษีพูดอะ ถ้าพี่แฟรงค์กล้าคืนนะทาซานพี่แฟรงค์ท้า อันนี้แล้ว ท้าปีนต้นไม้แข่งกับเองแล้ว บอกเลยอะ
อาจารย์เริ่มคุมตัวเองอยู่แล้ว
อะไรนะ
อาจารย์เริ่มคุมตัวเองอยู่แล้ว
ฮะ
ทาซานเริ่มคุมตัวเองอยู่แล้วพี่
อ๋อทาซานเริ่ม
ไม่เสียงอูอูอาอา
อ๋อทาซานเริ่มคุมตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อเริ่มไม่อู้อู้อาอาแล้วดีมากพี่แฟรงค์ว่าเองน่าจะอดอาหารนี่แหละเองก็เลยเงียบอู้อู้อาอาไม่ไหวอะ
ไม่มีเสียงแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
ท่านฤาษีบอกว่าดีขึ้นเยอะไม่ต้องห่วง น่าใจก็อาซีเฮอู้เลยเนี่ยนี่
ใจกว่าได้เบอร์ไปแล้วอะไรอย่างนี้ได้ป่ะ
ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีชอบมากที่มาอยู่อุ้ยดูน้องทาซานมีไม่ไหนวะน่ะ
ทาซานบินไม่ได้ระวังตกนะ
ทาซานเอ้ยเนี่ยเป็นเหี่ยวทั้งนั้นเลยนะ พี่แฟรงค์เสี่ยวจริงๆเลยว่ะ ทาซาน เฮ้ย
ดู
ไปไหนวะ
นู่นไปนู่นเลย
คุมตัวเองไม่อยู่อะ กว่าคือเดียววะ นึกว่าจะทอดลูกตาพวกคุณนี่
ทาซานไม่นู่นเลย
ตาเหรอ
ฮะ น้องทาซาน
ครับ
ระวังหล่นนะ
โอเคครับ
มันไม่ใช่ใกล้ๆนะมันสูงมากเลย
อาจารย์อยู่นี่
ใช่พี่แฟงเห็น ในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่แฟงเห็นเองแน่นู่น
เนี่ย
นู่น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 
ทาซานไปลงมา
สูงมากเลยแล้วก็ สุดยอดดูดิทุกคนเนี่ยดูดิ ทุกคนดูเอาแล้วกันนะตั้งแต่เนี่ย แค่ที่ท่านฤาษีนั่งก็สูงเลยนะฮะ แล้วก็ทาซานอยู่นู้น ดูเอ้ยทาซาน พี่แฟงว่าพอเหอะ
ทานนี่นะทาน
พี่แฟงว่าพอเหอะ สูงเกิน
แล้วก็ดี
พี่แฟงว่าอันตรายว่ะ
คุณดูสถาน โอ้ย
อันตรายนะพี่แฟงว่าอันตรายมากๆเลย
นี่มันสถาน
ฮัลโหลทีนี่
ท่านฤาษีบอกให้ลงได้แล้ว แหม เดี๋ยวนี้นี่น้องทาซาน ดีขึ้นเยอะเลยฟังคำสั่งท่านฤาษีเยอะเลย น้องทาซานมาอยู่กับท่านฤาษีพอฟังกันเหลี่ยงออกบ้างปะเนี่ย
ใช่
พอฟังออก
ได้ด้วย
พูดได้ด้วยนิดนึง
พูดได้ด้วย
อ๋อ เดี๋ยวนี้น้องทาซานเก่งขึ้นเยอะเลยนะ สามารถพูดภาษากะเหรี่ยง พอได้นะท่านฤาษีบอก ระวังนะทาซานนะ ค่อยๆลงค่อยๆลง
อาจารย์จะได้ทางลงไหม
อะไรนะ
อาจารย์จะได้ทางลงไหม
ไม่ต้องเอาทางลงไม่เอาทางลงที่มั่นคงแล้วก็แน่นๆไว้ทาซาน
โอเค
เชื่อพี่แฟรงค์เถอะ
จะนั่งเล่นนี่ดีกว่า
ทาซานจะนั่งเล่น แล้วแต่เลย
โอ้ว้าว
ระวังทาซานมันนั่งเล่นตรงนี้นะ
ที่ไหนจะดอ โอ้ ทาซานนั่งสูงเกิน ทาซานพี่แฟรงค์ว่าลงมาเถอะ
โอเค
พี่แฟรงค์ว่ามันเริ่มสูงแล้วพี่แฟรงค์เป็นห่วงเองว่ะดอนอุ่นเนี่ยสิถอใจหนักกันเลยป่ะ
ระวังสิ
ฮะ ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีบอกอยู่ๆขึ้นสูงแบบนี้ท่านฤาษีไม่เคยว่าเลยนะแล้วแต่จะขึ้นเลยเพราะท่านฤาษีรู้ว่าเขาเนี่ยขึ้นแล้วเขาลงได้อะไรได้
จะขึ้นได้ลงไม่ได้จะ
ที่รถว่าเขาเรียกว่า
ยุ่ง
จะดอ โห ทาซานพี่แฟรงค์ว่าลงมาเถอะ อย่ากระโดดนะ นั่นมันเชือกเล็กอ๋อมันเถาวัลย์อันเล็ก
โอเค
ทุกคนดูน้องทาซานนี่แบบ ทำอะไรนี่คือแบบเสี่ยวเนาะ
ใช่พี่
เสี่ยวไม่ว่าน่ากลัวอีกต่างหาก
มันเป็นหินเนี่ย
อะไรนะ
เป็นภูเขามันเป็นหินเนี่ย
มันเป็นหินบนหน้าผา
ใช่แล้วแต่
คิดดูแล้วกันนะถ้าหล่นลงมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
สูงเหมือนกันนะ
สูงดิสูงมากด้วยนะ นี่อันนี้ผมมาดูการเป็นอยู่ของน้องทาซานนะคือเขาคงจะไม่ไหวอ่ะพี่ยมแม่งคงจะไม่ไหวอ่ะ เลยลงไปเอากับพุงกับข้าวอ่ะ
ผมว่าน่าจะสุดแต่
น่าจะหิวแล้วก็คงทนไม่ไหวอ่ะ น้องทาซานไปนั่งกับท่านฤาษีนะ นี่ ท่านฤาษีลูดหัวด้วย น้องทาซานโชคดีนะที่อยู่กับท่านฤาษีเนี่ย ท่านฤาษีรักแล้วก็เอ็นดูเองเนี่ย
โอเคจ้า
เอาไงน้องวิน
อะไรพี่
พวกเราเอาไงอะ
กลับ จะมืดแล้วเหมือนกันเนี่ย
กลับไหม
กลับไป
พอเรากลับก็น่าจะ
นู่น
นู่นอะ
นู่น1 ทุ่มกว่าแล้ว
ถึงอาจจะไม่ถึงแล้วถ้าเราเดินไว
ประมาณ6 โมงเลยนะ
มีเจแต่เนวีกี่ชัว
แม่
วันนี้ผมแค่มาหาแล้วก็มาดูกันเป็นอยู่นะทาซาน
นี่
ครับ
เอางี้เดี๋ยวพี่แฟรงค์กลับไป แล้วก็เดี๋ยวพี่แฟรงค์ฝากของมากับพี่โยมนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่แฟรงค์จะไปซื้อของซื้ออะไรรู้เปล่า
ครับ
พี่โยมน่าจะแบกมาไหวอะ โอเคไหม
โอเคได้
แล้วทาซานได้ฝากบอกพ่อน้องทาซานไหมล่ะว่าทาซานมาอยู่กับท่านฤาษีอะ
บอก
บอกแล้วใช่ไหม
บอกได้
โอเคอย่างนั้นพี่แฟรงค์ก็หายห่วงละ
บ๊ายบาย
โอเคไม่ใช่ยากิชัว
เออ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่สวัสดีครับ
กินแล้วว่าผมกลับท่านฤาษีนะครับท่านฤาษี
สวัสดีครับ ใช่ครับผม
ไปโอเคทุกคนยังไงผมกลับก่อนนะเดี๋ยวว่า จะฝากของกับพี่โยมมาให้น้องทาซานกับท่านฤาษีด้วยนะครับ
ไปพี่
โอเคทุกคนยังไงเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนกดไลค์กดแชร์ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปทุกคน
โอ้ สวัสดีครับผม